เดี๋ยวเอาไปไหนนะครับ
โอ้โห นี่ครับ ของคุณพ่อนะครับ ท่านไหนสนใจรุ่นไหน
รุ่นไหนมีหมดทุกอย่างครับ
ก็ ทักมาได้ครับ เดี๋ยวจะพาชมครับผม
ไปชมที่ยังไม่ทันเอาออกหมด
มี
ยังไม่ทันเอาออกหมดครับ
โอ้ยังมีอีกเยอะครับ มีเหรียญ5เหรียญ10
เหรียญ5ไอ้พศ17 10
โอ้เหรียญ 10มีหลายเหรียญครับ
0 0 4 0 40หมด
เหรียญนี้ก็ใช้ได้ปกติครับ
ไม่ได้ปกติครับเดี๋ยวก่อนครับ
เอาไปจับจ่ายใช้สอยได้
ทำปกติครับ
ก็เหรียญ10เหรียญ10รุ่นนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็น
นี่
วัดอรุณหรือเปล่าครับ พี่น้องแบบนี้ ข้างหลังเป็น
โอ้อันนี้ไอ้วัด
น่าจะเป็นวัดอรุณ
แก้วเลยอันนี้นี่
เห็นไหม
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ พี่น้อง เหรียญ10นี้ด้านหลังก็จะมีหลายอย่าง รุ่นกาญจนาพิเศษก็มี มีรุ่นนี้เยอะพศอะไรไม่ทราบ
เหรียญ5 บาท
เหรียญ 5 บาท
กาญจนา กาญจนาเหรียญ5 บาทหง
นี้เป็นเหรียญ 1 บาท
เหรียญ5 บาทหง เหรียญ1 บาท
เรือสุวรรณหงส์
เหรียญ1 บาท
เหรียญ5 บาท โอ้ ภาพนี้คมชัดเลยครับ เหรียญสุวรรณหงส์
เหรียญ 1 บาท
นะ
ก็เยอะละโคมเก่า
เหรียญ 1 บาท
นี่ครับสวยงาม
เหรียญ1 บาทแต่ก่อน
คมชัดดีครับ
เหรียญ 1
พศ 25 25อะไรครับพี่น้อง
ถ้า800
2539
อยู่อะไรหลายเบอร์
25330
30
อามันหลายแต่เวียกกับใจ
ด้านหน้า
ไม่เห็นแต่เวียกกับ600เองเจีย
อันนี้เงทองคำแท้
เธอนะกระชากที่ลูกที่ไอ้เบอร์ที่ 800
อันนี้ก็เป็นเหรียญ
ทองคำมาจากเมืองนอก
เออเจ็บถึง
ทองคำเหรอ ทองคำแท้เหรอ
ทองคำแท้
ทองคำแท้ก็ขายได้เนี่ย
ได้แต่ไม่ได้ขาย
น้อยให้
ประมาณ50 ตังค์นี่แหละ
ฉันเอากินทำธรรมดาเยอะกี่600
เหรียญ
ทองคำ
กี่ที่ต้องการลายเยี่ย
เหรียญทองคำแท้
เนี่ยเหรียญนี้ก็คือเหรียญ
อึ้งไงเนี่ย
ประเทศนอกนะครับ
នោះញ៉ាគីមកដាក់ទឹមលុកស្វាយ
อ่านว่าอะไรก็ไม่ทราบครับอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
ទេ មក គេដាក់ស្វាយ មក ទេគេយកកែមកប៉ាំងនេះស្វាយនៅជា
ดอลลาร์
អឺជីញ៉ាំគី
เหรียญ
មកនេះ
2 ดอลลาร์
ของเลยจากนี่เอง เออน้องเตี้ยนะนี่น้องเตี้ยนะ
ก็มีหลายเหรียญนะ
2 บาทนี่เลย
มีน้องเตี้ยนะ
เหรียญรุ่นเก่า
អានោះនៅដើមខាង មួយ
เหรียญครุฑ
វាផ្លេ
นี้เป็นเหรียญครุฑ
មុំ នៅទេ ឃើញវានឹងអស់ហើយ
5 บาท
ក៏វាទុំវាទៅជ្រឹះថ្ងៃវា ថ្ងៃ
จะให้ดูเลยครับ
អានេះវាផ្លេក្លូនេះឃើញវា នៅ ក្លូនេះ
พ. ศ. 2522
នេះនៅទៀត
นะ
ឃើញអីណា
รัชกาลที่ 9
ផ្លេរយៈទៅយកនៅទៀតទៀតមួយបាក់លើទេអី ទៀតទេ ទៀត
เหรียญครุฑ ก็มีหลายเหรียญครับ
នេះទៀត
นี้ก็เป็นเหรียญ
นี่นะครับ กาญจนาเดชนะครับ
รุ่นอะไร ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ
เออវាផ្លេ
ส่วนด้านหลัง
វាក៏
เป็น แบบนี้ครับพี่น้อง เหรียญ200 ปี
นะครับ นี่กาญจนาเดินให้ดู
พ.ศ. 2525
นี่กาญจนาล้วนๆ
ครับผม
กาญจนาด้วยนะ
แม่ข้าเซนทัว
กาญจนา
มีหลายเหรียญครับ
กาญจนา
ชมเอาครับพี่น้องนี่ก็
กาญจนา
เหรียญอะไรเนี่ยด้านหลัง ด้านหน้าก็ เป็นรูปแบบนี้ครับ เหรียญนี้ก็น่าจะสร้างมาในวาระพิเศษ สร้างเมื่อพ.ศ. 2525อะไรครับเนี่ย2509ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เป็น พระอาทิตย์หรือว่าเนี่ย
นี่ดูนี่ดู
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
นี่
ท่านไหนที่
รัชกาลที่10
ตามหา
รัชกาลที่
ก็
10รุ่น 1 บาท
ทักมาได้ครับผม
1 บาทรัชกาลที่10นี่1 บาท
ท่านไหนที่อยากจะสะสม
อันนี้สมเด็จย่า
ก็
นี่1 บาท
มีหลายเหรียญครับไม่ได้จัดไม่ได้เรียงไว้
1 บาท
พามา ให้ชมแบบรวมๆนะครับ
1 บาท
นี่